แต่ถ้าวันหนึ่ง Corporate Email Account ของเราถูกแฮ็ก Social Media Account ของเราถูกแฮ็ก และเอกสารสำคัญในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต คุณจะทำยังไง
คุณอาจจะคิดว่าเรื่อง Cyber Security เป็นเรื่องไกลตัว แต่ถ้าวันหนึ่งองค์กรของคุณถูกแฮ็กและสุดท้ายพบว่าต้นเหตุมาจากคุณล่ะ คงไม่มีใครอยากเป็นคนคนนั้น
Attacker ครับเขาไม่สนใจนะครับว่าเราทำงานอยู่ในระดับไหน เข้าถึงข้อมูลในระดับไหนได้บ้าง เขาไม่สนใจครับ เขาลองดูว่าในองค์กรที่เขาสนใจ เขาสามารถโจมตีได้หรือเปล่า ถ้าเขาสามารถโจมตีได้เนี่ยเขาอาจจะขยายผลนะครับไปโจมตีคนอื่นๆ สิ่งสำคัญก็คือทุกๆ คนมีโอกาสที่เป็น Target ได้ทั้งหมด Incognito Lab เป็นบริษัทที่ประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่มี passion และความเชี่ยวชาญด้าน Cyber Security พวกเรามีประสบการณ์การเจาะระบบ และให้คำปรึกษาด้าน Cyber Security ให้กับองค์กรทั้งประเทศไทยและต่างประเทศมามากกว่า 10 ปี ถ้าอยากจะรู้และไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยคุกคามทางไซเบอร์
คอร์ส Cybersecurity Awareness
จะเป็นคำตอบของคุณ
Skooldio สตูดิโอสำหรับคนอยาก upskill แล้วพบกันครับ